สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทำเองอร่อยจังมีจำปาดะทองศรีจำปาดะกินสุกจากสวนบุญสุขปันสุขของคุณสุริโยอินุรักษ์จากพัทลุงมาแนะนำแอดได้มาขนาดกำลังดีสุกนิ่มพร้อมปอกแล้วค่ะส่วนวิธีปอกนะคะ
แอด ลูกที่ ค่ะ
เราใช้มีดกรีดจากขั้วลูกมาก้นลูก กรีดเป็นทางยาวใช้มีดกรีดเปลือกตรงขั้วลูกให้รอบจากนั้นเราก็มาดึงเปลือกจำปาดะให้แยกออกจากกัน
แล้วใช้ จาก
สังเกตนะคะ เปลือกของจำปาดะทองศรีจะบางมาก
ปอกง่าย
ดึงเนื้อออกจากเปลือกก็ง่ายไม่หนา
สั่ง
ยุมแน่นขนาดยุมก็เท่าเท่ากันค่ะ
ข นี้
สังเกตดูตอนที่แอดดึงได้เลยนะคะ ว่าเปลือกบางมาก เนื้อของจำปาดะหลุดออกจากเปลือกง่ายมาก
ซังแทบไม่ติดกับเนื้อ
ส่วนเนื้อของจำปาดะทองศรีนะคะ ก็ติดกับไส้เป็นพวง ดึงออกมาสวยมากไม่มียุมของจำปาดะติดอยู่กับเปลือกเลยค่ะ
ไม่ นี่
เนื้อของจำปาดะทองศรีนะคะส้มสวย
เนื้อสี
ยุมดึงออกจากไส้ง่ายที่ผ่าดูเนื้อข้างใน
จาก
เนื้อของจำปาดะทองศรีจะหนามีเส้นใย
เนื้อ
เมล็ดกลมเล็กจากที่ได้ลองชิม
จาก
เนื้อของจำปาดะทองศรีรสชาติหวานละมุน
รส
กินตอนสุกพอดีจะอร่อยมากส่วนเม็ดเอามาต้มใส่เกลือนิดหน่อย
มาก
อร่อยมากๆ กินเพลินเลยค่ะใครชอบกินจำปาดะแนะนำจำปาดะทองศรีจากสวนบุญสุขปันสุข
ใคร แอด
ได้ลองชิมแล้วติดใจแน่นอน
เขามีต้นพันธุ์ขายด้วยนะ